เห็นไหมพี่น้องนั่งโคตรโมดคิดมีด โอ้ มาทำการแสดงละมาสิพาไปเที่ยว นี่
นี่
เก็บเขียนหมูน้ำตำเด้อพ่อรุ่น
สวัสดีครับ
ครับ
พี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนครับผมเราออกไปหาการนี่แล้วดิครับมือนี้ นี่กำลังเตรียมว่าเราไปหาเขียดน้อยนี่เอา
แดด อากาศร้อนเอา
กระป๋องฮัดเสือนี่เพราะมันยังมีอ้อสะดอกย่ำยัดเฮานี่
เขาเอาเบิ่งเส้นหลักกระตุงน้ำ
มีสองถุง
กะกวดน้ำโพลาริสนี่แหละครับพี่น้อง
ที่แรกว่าจะเอาตุงน้ำ
กวดน้ำตาสิงตาเพลือเฮานี่ป้อนเขียดปั๊บเฮานี่บ่มีดอนคืนครับบัดนี้
ตอนยังไปเบิ่งได้ผนนะ
ครับ
สุเธอมันจะเต้นคืนฮะไม่ยังล่ะครับ
ที่แรกว่าจะเอาอันนั้น
โอ้ที่แรกว่าเราเอาถังน้ำไปซื้อบัดห่วยมือกล้องละมีได้มือจับกล้องถ่ายละมาสนอก
กระแตเอาให้กระแต
ก็เลยเหนียวเราเอาถุงนี่แหละฮะน้องจอมจะจับนำสนอก
กระแตเอาให้
ไปพี่น้องบ้านนี้ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับ
โอ้วันนี้คนละถุงครับผมวันนี้
คนละถุงสบายแล้วตรงไหน
<laughs> ถุงออกใหม่เลยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ให้ลูกเขย <laughs> ถุงใหม่เลย
ครับอ่ะ ไปเริ่มจากสวนข้างๆบ้านหมูน้อยก่อนนะเนาะ
มันขึ้นมาคือเก่าโหนี่
เอาโทรศัพท์ไปจำได้ใช่
เบิ่งกันเด้อ
ครับเดี๋ยวสีผ้ายัง
นี่แหละเบิ่งกันสวนอ้อยกันคือบ้านนี้ก่อนครับแต่เพิ่นก็มีได้ปลูกอีดอกแต่ว่าเพิ่นโละละมันต่อเก่าแล้ว แต่แถวนี้แหละห้ามทางไปนี่กับแม่น
ครับนี่
แต่ว่ามื้อนั้นเก็บอยู่รอดนี้แล้วมื้อนี้มันละได้โอ้เขียดตะปาดอันนี้เอา
ฮอดแล้วครับ เด้อ
โอ้แม่งกี้นูนก็มีพุ่นน่ะ ตรงไหนกี้นูนใหญ่มากสิเด้อนี่ นี่แม่จอม ปาดพุ่นน่ะพี่น้อง เดี๋ยว
เอาเพื่อเอาซื้อคีตาปาด
เราไปเสื้อเนี่ยปางเก็บอยู่หันได้เป็นจักสาวตัวแล้วเอาไปตื่มเดียวกันเขียดตะปาดจะปล่อยไปสิ
ครับ
ไว้มันแพ้พันธุ์มันจะอึดแล้วเดี๋ยวนี้ เอาแมงกี้นูนไปไว้แล้วบัดเลี้ยวมาบัดเกียนน้อยคอหมออยู่นี่พี่น้อง โอ้มันเข้ามาฮอดเดินบ้านพี่เด้อครับ
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวตั้ม จับเอาครับผม
มีลักเข้ามาหลายอยู่บ่จอม
เรียบร้อยครับผม เข้ากล่องซะดีๆนะ
เดี๋ยวบักแกน้อยแล้วเขา
อันฟ้านี่เอานิ้วโป้อุดก็ได้เดี๋ยวตั้ม
ไปต่อครับ โอ้นี่จอมตัวนึง นี่
โอ้ยว่าต้องไปหาไก่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ
ก็มาเอาอยู่เราหมอแกงแท้
ห่วยเราเริ่มมันได้น้ำมันนี่เอาน้ำมันนี่เลย
<laughs>
ไอ้ตั้มมันต้องใส่ฝาปิดก็ได้ดิเอานิ้วโป้เอา
แม่นบ่
บ่ต้องใส่ฝาลูกขันออกเลยพ่อลืมบอก
ฝาใส่กับ นิ้วโป้เลย
ฝามันเอาออกแล้วลูก เอาไว้ถ้าปิดไว้ย่ำพ่อมาอันขังไว้สิดอก
กินต่อต้น
เขาเบิ่งสวนนั้น ห้อยห้างเพิ่นนี่ ห้ามลักได้
พี่เดียปูน้อยย่างกายอยู่พี่
แน่
นี่ดิ
เฮ้ย เอาไป
เอา
เธอไอ้ตามเอา
เอาเอาเอา
โอ้เขา นี่ครับ เห็นตาหางครับ
เห็นจะขาต่ำ
เห็นตาขาครับ
โอ้ยคุบหลุยซ้ำไปห้องกับอันพ่อน้อย ไปทางเรือละ
เอา เห็นก็ โอ้เขียดอะไรอยู่กระต่ำ
ใส่
ถ้าดูนำกันได้ครับผมมื้อนี้
อีเข้าเมาอยู่สิเกียดเกียด
เพิ่งได้ปูน้อย
เขียดบักเอน้อยครับพี่น้องปั๊บ มื้อนี้คนละถุงเลยได้ครับ เก็บอย่างสบายสบาย
ประมาณฮอดประมาณ2-3 ทุ่มนี่เขียดมาลงมาปูน้อยเฮเลย
ก็
นี่ดิ
ท่านกินอิ่มแล้วมันก็เฮานอน ทีเดียวปวดปวด
โอ้
เอารถทับเถอะ เก็บบักแอน้อยครับพี่น้อง
นี่ดิ
เก็บไปทางเลยละ
นี่ดิต่ำ
ไหนจ๊ะ
นี่ดิ
ครับ เรียบร้อย นี่ครับ ตัวที่เท่าไรแล้วบุญตัวที่3แล้วครับ4แล้ว
เอา
เข้า เอาสัก200ตัวครับมื้อนี้
โอ้ อยู่ดิต่ำย่างกายไปใส่โอ้แมนบ่นี่โอ้แมนแมนแมน
อู้แม่นี่ดิอู้จอมพื้นตาดีเถอะครับ ไอ้ต่ำโอ้มื้อนี้ต่ำใส่สายตาหลายเด้
ไข่เค็ม
ตาฝ้าตาฟางเลยตัวนี้
<laughs> ครับหาไปเลยจังซี่ครับผม ทีนี้ครับอันนี้อึ่งผู้น้อยเอาบ่นี่ผู้น้อย
โอ้ยมีท่านเอาเดี๋ยวร้านมันน้อยตัว เธอมันอ้อหลายๆก่อนมันมีพ่อต้ม
โอ้ ครับ เอามื้อนี้เอาแต่เขียดหมูกับเขียดยานาเนาะผู้น้อย
เออเขียดโม่เขียดจะหน้าเขียดบักเอน้อยเขียดกระค่ำเอากบเหมือนนั่นละคันใด
<laughs> หาต่อไปครับผม
นี่หาอยู่ก้อนขี้ไถนี่นะครับคือเฮินไม่ไงเผานี่แหละนี่เด้เฮินเราก็ได้
ยังมีเห็นแล้วในกล่อง
ตอนนี้การอยู่เลาะบ้านอยู่
ยังไงตอน มันเขียดอีกแล้ววะ
พอของดีครับพี่น้อง พ่อสัตว์เลี้ยงน้องไส้ครับ แต่นั่ง <laughs> อึ้งหน่อยครับผม อึ้งหน่อยครับผม
โอ้
ว่าเอามันดอกครับ
มันหน่อยๆนะ
แม่นหน่อย
บาดฮอดหน้าฝนจริงจังนี่มันมีหลายเลยตาม
อันไอ้ไส้มาแล้วไปว่าไงไส้ได้จอมเด้อ
ครับ
จอม
ครับมีคนมาล้มวงนะมีคนนึงนะ
เออ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
อยู่ใกล้อยู่เรือนก็เลยย่างมาเบิ่งนำ
<laughs> ยังว่าแล้วลุงมันอยู่ในขี้ไถ
ใช่ละจอม จอมบอกเอื้อยเด้อเอื้อยสิเป็นผู้จับ
ฮะ
เดี๋ยวพ่อสิแย่งให้จับ
แถวนี้ละฮันดิฮิดิสองสองฮิดิ
นั่นเห็นแล้วบอก ปั๊บ
ใส่สอง
นี่ดิ
นั่นดิลูกต้นน่ะ
เอามันก็มาโดดนี่
ครับ
ฮิดิสาม
โดดมาอีกใส่ถุงก็ลูก
ชิเหรอ
ใส่ปอนก่อน ขางเอาอ้อยนะ
ฮิดิ
เอาปอนใส่ถุงเลยลูก
เดี๋ยว
เด้อคือจับแม่น ต้องหยิบขาแล้วป้อนหัวเขาก่อนเด้อลูก
นี่
เอา
ต้องเอาเทละตัวเด้อลูก จับได้ตัวใดต้องป้อนตัวนั้นมันจะง่าย
โอเคโอเค
ไอ้บอยบอกแล้วตาดี
ลูกสาวเลียวเห็นก็คิดจะเก็บน้ำพี่น้องเลย มา
หากินไก่หมอโพด
คือเหินนี่แหละ
หากิน
นี่ จอม
ฮิดิอีกตัวหนึ่ง
นี่เดี๋ยวเค็ม
โอ้เข้มอย่าไปเย็บเกียดไหม ไฟลงต่ำพี่น้องอย่างไรเห็น นั่นแหละเอาไม่ลูกมัน เข้มห่วย
มันอยากดมเหรอว่าเป็นยังไง
โอ้ยสิไปหาเขียดคือเฉากล้วยบ่
จับหยิบขาไปเลยลูกพอจับได้ปั๊บเขาหยิบขาเลย มันยังเอาเขาง่ายนั่น
นี่ใช่อีกตัวหนึ่งไงนี่
นั่น
ใช่หรอวะ
เห็นอยู่ทางนั้น
มึงซอกหรือกี่หินแถวนี้
เอา
ไว้ใส่ละ
ไปแถวนั้นล่ะ
โอ้ยเหี้ยอะไรใส่
เอ้ยเหลียวว่าเห็นอีหลีได้จอม
นี่ดินี่ดิ
โอ้ยเจ้าตาดีเถอะวะ จอมก็ตาดีแท้
มันออกมาจากขี้หินแล้วมันการเขียดเก่าแต่จับเขียดบ่เก่งไง
ไอ้ตั้มเอาคนเดียวมือๆอยู่คนนี่ตัวนี้ใช่
นี่
จอมอันนี้ใส่ ไฟลงใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งมันตัวใหญ่ซ้ำนิ้วมือพุ่นน่ะ
โอ้
เอ๊ะ
ชึบ
โอ้เราเก็บไปหาหกตัวเด้ต่ำ
บ่ผู้อื่นหาให้
มีแต่เอาไฟเสื้อโหเนาะลูก
ใส่ก็เหลียวบ่เห็นหัวรู้ดีเลย
ใส่อะไรใส่
เจออีกตัวนึงแล้ว
โอ้นางเฝ้าเว้ย
จึ๊บ อุ้ยอุ้ยจอม บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ใส่ตรงตามมัน
อันนี้อันนี้อันนี้
มีเฮ
เห็นแล้วบ่
จับขาเคยอยู่เลย
โอ้นี่อึ้งเห็นนี่แหละพี่น้อง
ใช้พ่อ
อันนี้
พ่อไม่ต้องเอามันดอก
มันนี่แม่นตัวเก่าปุ่นวะ
มีเดียว ว่าไว้ให้มันหลายสักก้อนเนาะนี่ละมันนี่แต่เขียดทั้งเบิด
มีแม่นใส่เอตก
บ่โอ้ยจับตัวเก่าตัวนี้ ตัวเดียวตั้งหลายทื่อ
ทาแป้ง
นี่
ผลงานของผม
โอ้
มาซ้ำนะปุ้ยมาตู้มาเก็บเด้อนี่ใส่
เก็บได้บ่ครับ
เด้หนึ่งตัวสองตัว <laughs> ต้องให้นะปุ้ยมาฝาก
นี่สองตัวเลยสามตัวเลยนี่
โอ้
เอาใส่จับบอจับบอ
จุ๊บ ชึบอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
เดี๋ยวเด้ตำ
เอาตัวนี้ก็เนาะตัวนี้ก็เนาะ
คันคือมันสิอยู่ซื่อเด้คันเราจับผาดคือมันสิหนีเด้ตำสังเกตเนาะ
อยู่ใส่ละตัวนั้น
ไปด้านหลังก็ตำละ
เดี๋ยวอยู่นี่ละ พาเบิ่ง
จับมันล่ะมันเหี่ยวแตกเลย
ไม่ดิ
ถ้ามาจับเอาไข่เบิ้งเบิ้งไกลๆนะจอ ปะ การจับเขียดไส้ต้องจับจากข้างหน้าดิ
จับด้านหลังก็ได้
ชวบ จับใส่ก็ได้
ข้างหน้า
แต่หาบ่เห็น
ลูกมันจะ ทุบลัดน้ำยังทุบได้ไง
นี่เด้ตำเอ้ยใช่เอาผิดละ
นี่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 เออเออ ชวบ นี่ ต้องเอิ้นนะซ้ำมาซอย
อืม
น่ะโอ้
ให้ดิ
ไปแล้วไปแล้วลูกนั่น
ให้ดิ
เห็นบ่ดวงไฟ
ผู้
โอ้ยเพิ่นกินต่างหาก
ตัวหนึง
เอาคนละตัวติตัว
นี่เดี๋ยวเพิ่งไอ้ตั้ม
คนละตัวได้ลูก
ตัวนี้คือเอาเปาะเดี๋ยวตั้ม
นั่นเอา
นี่ดิ นี่
อืม
โอ้
มาอยู่แถวหกโมงนี่บ่มันฮอนเอา
เบอร์สองครับผม
ไม่ต้องบอก
นี่เขาคุณมีลูกมาเก็บเกียรติเนี่ยเขา
งอนเดียว
นี่โอ้กูดักไงเนี่ย โดดมืดไป
มาก็เฮา
ไปกวนเขาได้เข้ม นั่งไปในมือเหมือนนอนในมึง
นี่ไอ้ไส้ยันมาตัวนี้
ใช่การจับอยู่บ่ใช่ขีดต่อไป
เอามันนี่เป็นหยัง นั่นดิโอ้
ไปใส่ละ
ระวังจม ออกว่าล่ะ
เหียละ
ว่ามันอยู่ในส่งจอมบ่
จักละ
ตายแล้ววันนี้เอาขายาว
พูไปพูดแล้วไปพูดแล้ว
เออห้องตากล้อง
โอ้
โอ้จะลำบากกันทั้งไรเนาะ
นี่จอมก็เห็นมันกระโดดโอ้ขี้เกียจ
สีเกี้ยม
ขี้เกียจเนาะ
เอาไปเถอะ
อืม
นี่ดิ
เข็ม
เอา อืม
เอาเข้มอย่ามาไล่เขียดดิ หนึ่งตัวนี่
เดี๋ยวเพิ่งเลือกปูน้อยนังก่อน
หนึ่งตัว
ใช่เกียร์ไม่พอแบบ
สองตัวผู้ตัวหนึ่งสามได้มาคุบไหมลูกนี่เอาตัวนี้ก่อนตัวใกล้ๆนี่
โอ้ย
ครับอันนี้ไทยเพิ่งคือเลยนี่ครับ
เอา
เอา รูดมือบ่ลูก
เอาตัวใดก่อนตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวใหญ่นั่นละปึ๊บเบ้ยเอาปอนใส่นี่นะ
เอา
ยุบขามันไหมลูก มันจังปอนไง
เดี๋ยวตัวนี้มันคือบ่ไปใส่
เอามันฟางไฟดิ
คือคันเฮาว่าจับผ่านมันก็บ่ไปใส่เด้ตำเอ้ยใช่พอพี่อีกละ
<laughs>
จ้าน้องจอม
จับได้ใส่เลยมันยังสำบายหรอกนั่น
นี่ครับผม
นี่ครับตัวนี้กับตัวน้อยครับ
<laughs>
ถ้าลองจับขาได้ต่ำกว่าจะโชว์นะ
ได้ครับผม
มันที่อยู่ไกลเด้หลังบ้าน
นี่จะจับขาช่วย
มีไงเผาพ่อใหญ่สร้างนี่แหละ
คึบ
ต้องเดินเห็นบ่ลูก
เนี่ยนี่ดิอันนี้ตัวนึง
โอ้
นี่เดี๋ยวต่ำเอาอันนี้ก็
เอาไม่ใช่เหรอ
ใจ
เอาใส่เห็นเหรอ
นี่ดิ
มันยิงไฟกับมึงให้กับมึงแล้ว
เดี๋ยวไอ้ดำจะให้จวดไอ้ไส้ได้จอม
บ่เอา
ไอ้ดำจะเอาหมอแบบ
ยอมแพ้
ให้ไอ้ไส้เอา
อืม
ไอ้ไส้ลองขาเบิ่งเอาหมอแบบก่อนนึงเอา
บ่ใส่ยอมแพ้จ้ะ
เออจังน้อยลองจังน้อย
ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่ลองบ่ฮู้
เออ
สมมุติ
มันจะเป็นความภาคภูมิใจเลยเฮาหาได้พอ
ภูมิใจอิหยังจับเขียดเลย
เอาลองเอาใส่หัวเบิ่ง
บ่ใส่หัวเอาใส่หัวเราวิน
เอา ไปฆ่าผีไว้เนาะไปหาแบบ
พ่อว่าบอกใจก่อน
เดียวๆเบิ่งเอา
เดี๋ยวก็เห็นลูกแง่ไป
เอาแยกไปเบิ่งเอา
เฮ้ยเอาสายตีเอาตัวนี้
จอมไม่ต้องบอกเด้อ
ฉลาดตัวนี้คือจอนหน่อยๆแล้ว
จอมไม่ต้องบอกเด้อ
โอ้ยมีหยังมันบ่มีเขียด
มันเป็นหมองนี่ตัวลูกนี่มาเรื่องนี่
แน่ๆๆถอยถอยถอย
รับรอง
นี่ดิ
<laughs> นี่หนึ่งตัว
เนี่ยย่างกายโอ้ขันเจ้ามาบอกเขาเห็นนะนี่ <laughs> ลืมไปว่าห้ามบอกลืมไปเกือบเหยียบแล้วไซ
เอ้ย
เออใส่เก่งแท้
ขณะมองหันทางหลังไอ้ไซตัวหนึ่ง
เนี่ย
เดี๋ยวจะเพิ่งบอกไอ้ไส้ได้หรอให้ไส้เราหาเองเหรอ
เอาไหม
ใช่ นี่
เฮ้ย
เขาโอ้
แถวไหนซุ่มๆจัง
เอาไหมกันเห็นอีกเอาไหม
เอาเห็นอีกเหรอ
เอาไหมจะเห็นอยู่ในตอนหน้าไซนี่
เอาต่อหนาพะนะเอา
เดี๋ยวจอมอย่ากดดันเอ้ย
อุ้ยไข่เข้มแหมวู้
เนี่ยเห็นบ่
เข้มไร
เอาตุ้มเหยียบดิไส้
อุ้ยตำเดี๋ยวขีดแตกเว้ย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันเห็นอยู่นี่
มีอีก2-3ตัวขุนอยู่ตรงนี้ละ เอา
<laughs>
แล้วจับก้อนเอา มีอีกตัวหนึง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่ สังเกตจากไฟเอาไหม
ใส่ไฟจบ
ดูดิยิงกันมากเลย <laughs> โอ้
อี อุ้ยพอละ
เอาทดสอบพอละ
เอา
แต่เก่ามันก็เฮ็ดแต่ไปใส่เดี๋ยวเอามือชุบเหมือนมันสิเจ็บนิ้ว
เอ้ยก็ย้านมันบ่อยู่เนาะ มีอยู่วะ
เอา ถ่ายลุ้นเขาหน้าครับอันนี้
เดี๋ยวเราผีแน่มาหา
หมาก็เห่านะพ่อน้อย
มันธรรมดาแล้วมันก็อยู่เครือบ้านเนาะ โอ้ยก็เลยจอมนี่คือตาเริ่มมาเรียบอยู่
เฮ้ยอะไร
อุ้ยเบิ่ง <laughs> ยังกับพี่น้องมาดู
ยังพอครับ
นี่ดิน้ำนองจอมนี่ไม่ยังนี่
ตุ๊กตามาต่อ
โคตรร้อนเลย
อุ้ยกูดีนมดยังเห็นทีเลก
โอ
เริ่ม้ ตาเริ่มมาเรียบ
ร้อนครับผม
แต่เมื่อคุณเดียวมันตกขมะเลยเลย
อ๋อหาต่อครับผม
ว่ามันกุมารทองเลย
โอ้ยตำพอเขียดอีกแล้วว่าตำ
พอเลยครับพี่น้องโอ้โห
โอ้อันนี้หามาถึงไม่ได้ตำบักจากมา
อันเราไป เดินสวนยายเผาแล้วก็มา ปลาไหวหมองเก่าครับนี่ครับ ขอจับแล้วนะครับเอา จอมท่านเนี่ย วันนี้
ดีดี ยังอึดอยู่
โอ้ย
ด้านหลังอะต่ำมีตัวนึงเนี่ยเห็นกระโดดอยู่
ใส่ ตึงเลยจอม
ไปพูดเหรอ
ไปก่อน
พี่เห็นต่ำ กระโดดเขาเท่านี้ฮะ นี่ดิ
เอานี่ดิ
สอง
อ๋อเห็นแล้ว นี่ครับพี่น้อง ตัวนั้นเนาะ น้องไส้เพิ่น
จับแบบโชว์ขาให้เบิ่งกันนะ
อ๋อได้ครับ อึ๊บ
จับแล้วก็มือขไลไปทางขา
มือต้องเทได้มือเด้อ อึ๊บอึ๊บนี่ยังเสียนว่าจอม
นี่ยังเห็นตัวเขียด
จอมเคยเห็นแต่จอมปิดไฟก่อน จอมเคยเห็นได้ยินผู้เฒ่าคนว่าบ่ ผู้ใดเว้าบ่ค่อยเก่งผู้ใดปากบ่ค่อยเป็นนี่ ให้เอาเขียดตีปากครับ เพราะว่าเอาเขียดตีปากนี่สิเป็นคนเว้าเก่งเว้าเป็น จอมเคยได้ยินบ่นี่
ฮะ
บ่เคยบ่จอมลองมึงเด้อคันจอมอยากเว้าเก่งๆจอมลองเอานี่ตีปากมึงเด้อ
โอ้ย
ถามผู้หน่อยเบิ่งว่าแม่นบ่ เอา เราไปถามผู้หน่อยมึงเด้อ
โอ้ ความรู้ใหม่ครับผม เดี๋ยว
เขียดหน่อยตัวบ่ใหญ่ไหม โอ้นี่เห็นบ่จอมนะ
ป๊าดมันกินหยังเดี๋ยว
ตัวใหญ่บ่โอ้เดี๋ยว นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่เนาะจอมเนาะตัวนั้น มันเป็นพอโปมันจิบุนี่ ฮึบ มึงสิเอาทองให้เบิ่งครับมันกินแมงน่าจะกินแมงแบบ คักนะเห็นบ่ครับนี่ปวด ขี้โผมันเอาอู้ สุดยอดครับ เอาเข้าไปหาผู้น้อย เดือน ใส่กับใส่อยู่หลังเฮียนนั่นพ่อน้อยซอยเดิมนะครับนี่ครับ
อัน ไก่มอบ่
นี่กับบ้านพ่อน้อยซอยเดิมอันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านของมัน ของในเนี่ยเหลี่ยติจอม
ครับ
อุ้ยเฮียจอม
บ่ฮึยังคือเราเห็นเขียด <laughs>
จอเขาออกแนวได้
เป็นหยังครับ
จอมลองมาถามผู้หน่อยมึงเด้อ
ครับ
หญ้ามันหกไปได้ละจอม
หกบ่เปิ้นน้อย
นี่ไปสิเลยละ
อันเขาว่าอันเอาเขียดตีปากแล้วสิเว้าเก่งครับบ่น้อย
เออก็แม่นอีดีละตำราผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าซะหั่นละ
เดี๋ยวแล้วจอมไปทำ
แม่นอีดีเด้
แล้ว
จอม
เด็กน้อยเว้ามีเป็นเพิ่นก็เอา
พอแล้วครับ
อีเด็ดตัวนึงผมโง่
นี่ครับ นั่งคนหมดเขตเมตร
อยู่ข้างเรานี่เด้ไม่ได้อยู่ไกลเด้
<laughs> ตัวนี้ก็คุณนะเนาะเอ้า
อ้าวเฮีย
บ่นะ
กระโดดได้ผู้เดียว
บ่นี่นะ
มันกระโดดไปเลยเด้ต่ำ
แม่นบ่
เหยียบมองนี่ก็ปุ๊บไปเลย
ไปซักกันไป หากระโดดไปเนาะ
ไปเลยต่ำ
ฮะใส่จอม
แม่นบ่ล่ะตัวนี้นี่ดิ
อู้จอมผู้ตาดีจังวะ แน่นอนจังวะ
เส้นหาเขียดเก่า
เอาเลย
เราข้างปอกกล้วยนี่นะ
เอา
ครับจอมเดี๋ยวปู่ไปเบิ่งสวนยางจอมก็ได้ให้เห็นยังละพักไฟเอาเด้อ
มันจะได้ตัวนี้
ครับ
โอ้พี่น้องพออีกแล้วเด้ครับ สองตัวติดต่อกันครับนี่ อันนี้ตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งครับเอาตัวใหญ่ก่อนเนาะจอมเนาะ
ครับ
เห็นว่าพี่น้องมันวางหญ้าอยู่เด้ครับนี่ การจับก็คือจับจากข้างหน้าเข้าไปครับ
มันมาอยู่สวนนี้บ่ลูก
ครับพ่อโอ้ตัวนี้อ้วนพี่ขนาดนี้ครับนี่
เฮ้ยเบิ่งสวนยางน้องจอมมันมีได้
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะจอมตัวนี้นี่ เห็นว่าพี่น้อง
โอ้มันสนป่าหญ้าเนาะ
สนเบิ่งยากจังหน่อยครับพ่อ โอ้มาอยากจะเฮาน้อยๆอยู่ดอกครับเพราะว่าอยู่ข้างบ้าน
แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้เรากินกับไก่หมออยู่
หาต่อไปครับ
เขาลงไปการเขียดโม่จะเข้าบ่
ไปพ่อ
เนาะ
ครับ
เขียดน้อยใจแน่พอได้ออม
พอแล้วพี่น้อง นี่ครับ
ยังไงดียังไงดีอะตั้ม
เก็บหมูว่าจอม
ใช่
อ่ะ ตอบแล้ว น่ากินว่าพี่น้อง โอ้ยอึ้งครับ โอ้ย อึ้งตัวนี้ ว่ามันดอกครับพี่น้องปล่อยมันไปซะ <laughs>
ลึงบ่ค่อยหนีคนหน่อยต่ำ
มันเคลื่อนที่เร็วได้จอม
เราบ่เคยเฮ็ดหยังมันหรือเปล่า
เฮ็ดอยู่เขาก็กินมันอยู่ยามมันหลายๆ
ไม่ยังล่ะลูก
อึ้งครับพ่อ
อึ้งติโอ้ถูกไง เอาไอ้ให้มันหลายๆซะก่อน
หน้าฝนอยู่ละ
แถวนี้จะได้เขียด รอบเบิ่งเขียดโมเขียดหน้าจังหน่อยเด้ ลงทางฝุ่นบ่ใครกลัว
ได้เลย
บ่ใครอยากงม
พี่น้องพ่อเขียดหมูแล้วครับ
ว่ะโอ้ยต่ำเห็นเองตัวนี่
เฮ้ยต้องฝึกหัดไปด้วยจอม ฝีมือ skill การ ซ่องเขียดครับ เห็นไหมพี่น้องนั่งโคตรโมดขีดมีด โอ้ มาทำการแสดงละ มาสิพาไปเที่ยวนี่
นี่
เก็บเขียดหมูน้ำตำเด้อพ่อรุ่น
<laughs>
โอ้
อ๋อนึกว่าหลุดมือ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มันมีเขียด หน่อยบ่แถวนี้
เอาจะเขียนหมูเลยจอมขึ้นไปทั้งปืนเลยมันยังหนักมันยังหนักมันลม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับลุยได้
ขอของดีครับพี่น้อง โอ้
บ่เหียบ่เหียดีดีจ้ะ
อ๋อ เรียบร้อยครับพี่น้อง
<laughs> เอ้ย เอาของไหนล่ะวันนี้
เขาก็ได้ไปจอม แต่ปลาคอหน่อยครับผม ไปให้น้องไส้ปิ้งกินแซ่บๆครับ
เอออยู่ดีเดี๋ยวน้ำ
ปลาบืน
ครับผม
นี่ครับ อยู่ดีกับพ่อปลาบืนครับผมนี่ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
แสดงว่าเขาโชคดีตัวนี้ครับ
อ้าว กับว่าโชคดีได้ย่างหาไปยังบ่ทันได้เขียนอีโมดอีกอยู่ครับ
นี่ครับ มันมานำร่องน้ำแถวนี้อะตอม
น้ำบืนว่าหนึ่งจอมมาน้ำคอนี่
นี่
น้ำมันไหล
นี่ครับมาแถวนี้ครับผม
นี่อยู่บ่ว่าจอม โอ้สุดยอดนะครับ
<laughs> โอ้
นี่อยู่ประทาง ใส่ปลาเลยตัวนี้
เนี่ยเราจะออกมาจากหนองซาแล้วตอม
แม่นจอม เอา
<laughs> เห็นว่าปีนกินเราอื่น
เดี๋ยวแนวกินแล้ว
โอ้ต้องยังสะพานครับผมนี่ ความสูง
เป็นงานหน้าเลยพี่น้องแต่ว่า เป็นขุดครับ
ว่ามันเขียดตาค้ำห้องอยู่เซิงนี่แหละจอม เสียงห้อง
ได้ปลาคอครับพ่อ
นี่ดิ
ใส่ลูก
<laughs>
โอ้ <laughs> มันบืดมาจัง
พ่อได้หลายบ่ครับพ่อว่าหัน
บ่ได้แต่เขียดโม่3ตัว
นะ เขียดหมู 3 ตัว
นี่เด้ครับ ได้ก็ได้เขียดน้อยเก็บลงมาแต่ถึงหมดแล้วครับลงมาหาการเขียดโม่มีได้พี่น้องเลย
ต้องไปได้เขียดหมู
แต่ว่าได้ยินเสียงเขียดขาค้ำห้องแถวนี้มันห้องเด้อสนอเบิ่งจังหน่อยก่อนเด้อครับ เขียดบักแอน้อยตัวนึง
ผมก็บ่ได้เบิ่งเขียดขาค่ำตัวนั้นครับ
บ่ลงก็ได้ดอกมันเป็นสม ปะเขาบ้านแล้วเฮา พอแล้ว
อย่างน้อยย้างไม่ดีเจอปลาเคาะ
พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะพี่น้อง
โหเจอปลาเคาะแล้วผู้น้อย
แนมหาแต่เขียดโง่ครับ เห็นตัวเดียวตอนแรกอะครับพ่อแล้วก็
มัน
เนี่ยมหาก็บ่เห็น นี่
บ่ออก เอาใครขึ้นเลยโอ้
<laughs>
คูบหนูให้ได้ปิ้งเลยก็ได้
โอ้ อึ้งพี่น้องอึ้งหน่อย สัตว์เลี้ยงมันไส้ครับ
ให้ผนังไป
นี่ครับโอ้ ครับ
อันนี้มีได้อยู่บ่หลอกโคเหิน
มา ฮอดหมองฮอดบ้อนแล้วครับ ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับอยู่หน้า บ้าน
กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้ครับพี่น้อง แล้วเข้ามันเข้ามาฮอดเดินบ้านแถวนี้นะ
เจ้าอยากว่าเป็นบ่เอาเจ้านายวะนี่
เดี๋ยวตอน
อืมอ๋อเรื่อง
<laughs> ลองเพลงกับเก่งได้จอม ใส่
เบิดแล้วล่ะพี่น้อง
ไอ้จำคุณบ่ลองมึงวะ
ตำร่องแล้วตอนน้อยๆเพิ่นว่าให้เจ้าผู้น้อยเด้ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้เด้จอม
วะ จำผู้ใหญ่แล้ว <laughs> ฮะ
ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้ลูก บ้านนั้นยังเทเสียเดียวเนาะ
นี่แม่นตำไม่หลายก็ผู้น้อยวะนี่
เออตำได้หลายกว่าคนให้ตำได้ป่าผม
<laughs>
สำนี้ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะครับพี่น้อง
เป็นเด็กฝึกงานครับที่พอตำถามนะครับอัน
คือ อะไรลูก
เขียดครับอันเขียดงามอันนี้มันยามมันออกมาหากินแล้วมันสิไปอยู่จั่งใดครับพ่อ
เขาหากินเดี๋ยวจะหน่อยมันก็นอนเขาส้น
เขาส้นตามหญ้าบ่ครับ
ไปเดี๋ยว แมนน้ำหยาห้างตัวกับหมอนน้ำดินนั่นพอโค้งๆมันก็หมอนยุ่มๆเข้าไป แต่เข้าไปแต่หัวเว้นจังหน่อยมันสิเห็นหัวหลอกลอกออกจากดินก็มีได้ออกว่าในวิทย์นะบางใดดินมันพุๆพุยๆมันก็
ออกไปประมาณทุ่มสองทุ่ม
แต่ก็สิมีน้ำไตใบไม้น้ำไต พุ่มไตเฟื่อยยังไงเพื่อมันกันแดดได้มันห่อนยังเว้น
ครับ
ครับ แรงนี้กับหมานอยู่ครับไปการเก็บพอได้อยู่ได้กินครับหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮากับแบบนี้แหละครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับน้องจอมตากล้องครับลูกเขยมื้อนี้พร้อมลูกสาววันนี้แต่ว่าลูกสาวมานอนก่อนพร้อมทีมงานล่ะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ได้หดป่าพร้อมบ่ได้ครับ
ฮอดปลาครับผม
ไปคุบเอาใส่ละลูก
คุบบ่อยู่อั่นหม้องน้ำมันบืนไหมครับพ่อ
โอ้ป่ามันบืนมันฝนแห้งมาครับ
เอาใส่ไว้ในนี้